มาถึง 9 กิโลเมตรค่ะพี่น้องดูค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าฮ้อนหลายค่ะพี่น้องบรรยากาศดีหลายค่ะมื้อนี้เบิ่งจ้ะพี่น้อง ท้องทุ่งนาเนาะค่ะเนาะเป็นท้องทุ่งนาเนาะค่ะเนาะนี่ นะพี่น้อง ข่อยซ่อนหลายพี่น้องเบิ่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 งเพิ่งเนี่ยเพิ่งกำลังเกิด ค่ะพี่น้องเอาไปเลยหักไปเลยค่ะพี่น้อง หักไปเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เราก็ไปเก็บยอดมันแบบนี้ เอาแต่ นี่ค่ะ แก่แล้วก็กินได้เนาะค่ะเนาะ วันนี้เราจะได้ผักอะไรกลับบ้านเราได้แล้วผักบุ้ง อะไรก็บ่เบิดเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาเก็บนำกันหลายหลาย พูนะ สวัสดีค่ะ พี่น้องเรามาอยู่ในป่าผักบุ้ง ผักบุ้งเยอะ นี่พูนะ พูนะ อ๋อ พี่น้องยอดยอด นี่อยู่ในดงผักบุ้งเลย พี่น้องเบิ่งยอดนี่ ป้า พูนะ ป้าดพี่น้อง เบิ่งนะดู พูนะ พี่น้องเบิ่ง พูนะ เอาไปแกงส้มน้องฟังเสียง พูนะ นี่ค่ะ นี่แต่เราไม่เอาใบมันเนาะพี่น้องเนาะเขาจะเอาแต่ก้านมันค่ะพี่น้อง เราไม่เอาใบเนาะค่ะเนาะ จะเอาไปแกงส้มแทนมะขามได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะ ถามว่าฝรั่งกินไหมฝรั่งไม่กินค่ะพี่น้องฝรั่งไม่กินนะคะ นี่ค่ะเออสวัสดีพี่น้องพี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะพี่น้อง เยอะมากพี่น้อง สะอ่อนเด้พะนะ โอ้ย เบิ่งค่ะ โอ้ยตอนนี้ นะพี่น้อง ข่อยซ่อนหลายพี่น้องเบิ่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 งเพิ่งเนี่ยเพิ่งกำลังเกิด พูนะ น้อง ทำไมมันเป็นสีนี้ใช่ไหมก็ออกจะออกสีแดงๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ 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 เขาหาเลือกเอาแต่อ่อนๆกำลังเกิดค่ะพี่น้อง ทางนี้กำลังเกิดนะคะ ใครสิมาเก็บมาเก็บเด้ออยู่โคเปนเฮาค่ะพี่น้อง โคเปนเฮานะคะ มาเลยค่ะ ดูพี่น้องดู ยอดงามงามสะอ่อน มาเก็บนำกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเอาไปลวกเนาะค่ะเนาะลวกแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะเนาะ เอาไว้แทนไอ้นี่โอ้ยพี่น้องหลายคักหลายคักหลายคัก นี่ค่ะพี่น้อง มึงไงค่ะ เพิ่นออกใบเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เต็มเลยพี่น้อง ดูค่ะ ดูค่ะ ยอด มีหลายคนถามว่า เอ้า เอาไปทิ้งเหรอ เพิ่นก็ถามนะคะเนาะว่าเอาไปทิ้งเหรอ เก็บน่ะ ไอ้นี่เป็นวัชพืชนะพี่น้อง ธรรมดาเขาก็ไม่ได้กินเด้ นี่ค่ะ ดูต้นนี้ ดูค่ะ เสียงเด็ด นี่ค่ะ เป็นวัชพืชเนาะค่ะเนาะ ฝรั่งเขาไม่กิน เพราะว่าเขาจะทำร้าย ทำร้ายเท่าไหร่มันก็ไม่หมดค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเยอะเนาะค่ะเนาะ มันเยอะ ทำร้ายเท่าไหร่ก็ไม่หมดค่ะพี่น้อง เอาไปเลย หักไปเลยค่ะพี่น้อง หักไปเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เราก็ไปเก็บยอดมันแบบนี้ เอาแต่ เราก็เอาไปทิ้งเนาะค่ะ ใบเขาน่ะทิ้ง เราก็ไม่นี่ใบเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องดู งามค่ะพี่น้อง อุ้ย นี่ค่ะ งามหลายพี่น้อง งามหลาย อันนี้ก็คือแก่แล้วก็กินได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แก่แล้วก็กินได้เนาะค่ะเนาะ วันนี้เราจะได้ผักอะไรกลับบ้าน เราได้แล้วผักบุ้ง ทีนี้เราก็จะไปริมทะเลไปดูเนาะค่ะเนาะว่ามีผักอะไรบ้างเนาะค่ะเนาะ ปั่นจักรยานมา 9 กิโลค่ะ ดูค่ะพี่น้อง มันเยอะจริงๆ พี่น้อง มันเก็บไม่หมด เก็บยังไงมันก็เก็บไม่หมดอ่ะ นี่ค่ะ เฮาสิซอมเอาแต่ใบ นี่ค่ะ เอาใบมันทิ้งแล้วก็เอาแต่ยอดมันเนาะค่ะเนาะ งามค่ะพี่น้อง งามค่ะพี่น้อง งาม งาม งามอีหลี งามอีหลอ มาเด้อพี่น้อง ไผสิเก็บนำ หลายคักหลายแน่ พุ้นน่ะ พี่น้องเต็มเลยค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง มาเบิ่งซอยกัน หลายอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ไม่ได้ว่าเล่นดูค่ะ ดูค่ะพี่น้องดู นี่ค่ะพี่น้อง เสียงหัก เอ้ย ดัง ชุบชุบนะ กรอบนะพี่น้อง ซ่อมไปเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้แก่แล้ว พุ้นน่ะ ได้แล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เราจะเอา เดี๋ยวไปเก็บผักชีล้อม ได้มีผักชีล้อมตรงนั้นด้วยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มีผักชีล้อมด้วย เก็บเท่าใดก็บ่เบิดดอกพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาเก็บนำกันหลายหลาย พุ้นน่ะ เก็บจั่งใดก็เก็บบ่เบิด เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะ เก็บยังไงก็เก็บไม่หมดพี่น้อง มันเยอะ เยอะจริงๆ ค่ะพี่น้อง เยอะจริงๆ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ดูความงาม ความงามของเพิ่นเป็นป่าเป็นดงเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เยอะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เขาจะอยู่ตามริมน้ำนะคะเนาะ นี่ค่ะ เขาจะอยู่ตามริมน้ำนะคะ